สวัสดีช่องอาเค้กซี่ตี๋หน้ากลมนะคะ ช่องจอยเน็ตหลุดนะคะ เลยมาไลฟ์สดให้น้องนะคะ เดี๋ยวจะส่งมอบให้น้องเค้กนะคะ เช้าๆ จั่งซี้คนไปไสหมดน้อ คือบ่เห็นคนค่ะ โอ้ เจ็ดคนดูแล้วนะคะ พามา 12 คนดูนะคะ พามาดูริ้วขบวนนะคะ อันนี้ตั้งแต่ต้นขบวนนะคะ เพิ่นก็จะกวาดออกนะคะ กวาดทางให้นะคะ งานอะไรเนาะ กฐินค่ะ กฐินบ้านนะคะ กฐินหมู่บ้าน คุณไทยแลนด์ สวัสดีนะคะ กฐินหมู่บ้านนะคะ มื้อวานเอาหมอลำลงนะคะ พาน้องเค้กกับน้องโฟไปขายของนะคะ ขายจนฮอด 4 โมงแลง งานราบรื่นค่ะ ปรากฏว่า สวัสดีค่ะ คุณบุญเลิศ ปรากฏว่าตายน็อกสองคนนะคะ ได้ไปส่งฮอดเฮือนนะคะ มื้อวาน เมานะคะ กินหลายๆ เมานะคะ มันแดดแฮงค่ะ มื้อวาน โอ้ มีเทวดาน้อยพร้อมอยู่ข้างบนนะคะ เป็นงานรวมบุญรวมใจนะคะ หมดหมู่บ้านนะคะ กฐินกองละ 99 บาท ผู้ใดอยากเฮ็ดจักกองก็ได้นะคะ กองหนึ่งจนไปฮอดหลายกองนะคะ ก็จะมีเจ้าภาพแล้วก็ชาวบ้านเฮ็ดร่วมกันนะคะ เป็นกฐินสามัคคี สวัสดีค่ะคุณโกโก้ เป็นกฐินสามัคคีอะค่ะ หมดหมู่บ้าน คือจั่งครอบครัวจอยก็เฮ็ด 10 กองนะคะ 999 บาท ก็จะแลกแบงค์ 20 นะคะ แล้วก็มาพันให้สวยงามนะคะ แม่ก็จะเป็นคนถือนะคะ ก็จะมีเหล่าสวยงามนะคะ อันนี้คือต้นขบวนนะคะ เดี๋ยวจะแห่อ้อมบ้าน เดี๋ยวจะแห่อ้อมบ้านนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะเมืออาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ไปถวายนำเพิ่นนะคะ อยู่วัดนะคะ เดี๋ยวมาฟังยอดกฐินกันนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งยอดกฐินเด้อว่าจักบาท แล้วก็ไปซื้อหวยกันนะคะ FC <laughs> สาธุ สาธุค่ะ คุณวิบูลย์นะคะ ปีหนึ่งเมื่อมีเทื่อหนึ่งค่ะ แต่งตุ๊ เฮ็ดกฐินต้นนะคะ แล้วก็แต่งชุดสวยๆ นะคะ มาแห่กฐินด้วยกันนะคะ ก็จะมีเฮ็ดหลายประเภทนะคะ เฮ็ดเป็นร่มก็มีนะคะ เฮ็ดเป็นร่มถือก็มีนะคะ เห็นไหม สวยนะคะ นี่ๆ ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสาวสวยนะ ถือต้นกฐินสวยมาก ไลฟ์สดช่องตามบ่ทันเลย <laughs> เออ เน็ต ออกมาจากบ้านเน็ต ลืมเปิดเน็ตค่ะ ใส่อันนี้ทูบนะคะ ใช้ Wi-Fi ก็เลยออกมา มันเลยสะดุด เลยมาไลฟ์ช่องน้องเค้กรอนะคะ ก็จะมีคนแก่เนาะ มีนายกนะคะ โอ้ย อันนี้ก็สวยค่ะ โปรดสังเกตพานนะคะ ฮะ เจ๊ไลฟ์สดอยู่ เออ เดี๋ยวจะบอก อยู่ไหนเจ๊แดง ไม่เห็นเจ๊แดงค่ะ แนมหาเจ๊แดงก็บ่เห็น
เพราะว่าเราอยู่ฝั่งนั้น
บ่ บ่เห็นเจ๊แดงนะคะ ขี้ค่ะ
นี่
เบิ่งเจ๊แดงเลยค่ะ เจ๊แดงก่อน เบิ่งเจ๊แดง เบิ่งเจ๊แดงฟ้อนงามนะคะ สามสี่องค์นะคะ พู้น พู้นนะคะ เจ๊แดง เห็นเจ๊แดงอยู่บ่คะ ม่วนหลาย
ดีใจด้วย เอาข้างๆ เลยต้นเลย
เค้ก
ทหารเรา
อันนี้ก็หมอลำคือเก่านะคะ เค้กเอาไหม พี่จะไปอาบน้ำ
เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ชุมชนนาจารนะครับ ชุมชนดอนหวายนะครับ ท่านได้ยินเสียงอยู่นี่ครับ ก็คือเสียงของขบวนแห่นะครับ กฐินสามัคคีนะครับ ของวัดศรีคุณเมืองครับนะครับ โดยการนำของท่านพระครูวิสุทธิวโรภาส เจ้าอาวาสวัดศรีคุณเมืองและเจ้าคณะตำบลระเวครับ วันนี้นะครับ ก็จะนำไปทอดถวายครับ อยู่วัดศรีคุณเมืองครับวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ใจบุญนะครับ ทุกท่านครับ ได้มาร่วมขบวนแห่นะครับ ได้มาร่วมขบวนแห่นะครับ
สวัสดีค่ะ เก็บของก่อนเด้อ
ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ละปีครับ ชุมชนนาจารเฮาบ่ผิดหวังครับ เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดให้ใหญ่ครับ น้อยๆ บ่เอา เอาแบบยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่มาก ชุมชนเราทั้งสี่ห้าหมู่นะครับ ร่วมนะครับ ก็ไอ้เจ้าถ่ายเป็นอยู่ว่า คอยรออยู่ล่ะ โอเค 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 โอ้ย ถ่ายแต่เจ้าของ โอเคครับ ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ บุญกฐินบ้านเฮาครับ ทุกหมู่ครับ ร่วมกันสมเป็นกฐินสามัคคีนะครับ กฐินสามัคคี
น้องเค้กคือบ่เห็นน้องโฟ โฟ
สมเด็จเราครับ
เห็นเหรอ
ครับ ก็ลูกหลานนะครับ ได้มาร่ว นะครับ รำนะครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับ ให้กับขบวน กฐินนะครับ
จากพวกกันกฐินเฮาละมั่ง
เดินเอาลูกเดินเอาก่อน
พวกมาลำกฐินเฮาละมั่ง
แยกเอาลูก
ตาแดงพุ่นน่ะ บ่แล้วคือจังเฮ็ดต้นกฐินอยู่วะ เฮ้ยแม่เราบ่ได้มาแห่บ่ คือจังเราก็ดองต้นเงินเดือน ดองต้นกฐินเดือน
สาธุ สาธุนำเด้อหล่าเค้กค่ะ
เขาถวายซองเขาบ่ย่าง ก็ย่างแน่แล้วเฮ็ดจังเทื่อ
เห็นแล้วครับ น่ารักทั้งคู่ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับน้องเค้กคนสวย สวัสดีค่ะ
ครับเป้าหมายครับหมู่สี่ครับต่อไปนะครับ
เต้นให้แม่น้อง
หลังจาก ที่ยอดหวายนะครับ ก็หมู่สี่
เค้กขอเบิ่งน้องโฟ ครับ
เราจะไปหาท่านนะครับ เราจะไปหาท่าน
ลองฟ้อนให้ดูแหน่
ทุกหมู่ครับเพื่อทำบุญนะครับ
พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่ยันบ่นะ พ่อใหญ่วีนี่บ่ ยายเตือนน่ะรู้จักเด้
หนาวบ่น้องเค้กหนาวอยู่จ้า
เมื่อยหรือละเมื่อย
เจ้ามือหันหลังนี่ละก่อนเลย เจ้ามือหันหลัง ก่อน
เมื่อยนี่น่ะ
โอ้ย ไม่ใช่กว้างไม่ใช่กว้างแค่แล้วครับ เราวัวแล้วครับ เราขี่รถเป็นมากเลย
แม่นบอก อันนี้แหมล่มนี่มันเป็นตุ้มแล้วน่ะเราไม่เฮ็ดแนวนั้นน่ะ โอ้เออแม่นเนาะ
แล้วก็เอาเงินใส่
เอามาใส่รถเนาะมันว่าเอาดอกไม้ปัก
ต้นเงินอย่างเดียว ของยกครับ
ก็ฟอดยอกเงินก็โยกยอดไปเนาะ
หลายขึ้นมาเรื่อยๆครับเยอะนะครับขบวนยิ่งใหญ่ครับ โอ้ให้ผมเกียร์ครับไม่เป็นไรครับพี่นะครับผมขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวก่อนจะเอาหยอดอันนี้ใส่เจ้า ไอ้น้องเกิดมาเนี่ย แป๊บนึง โอ้ จะเป็นอาจารย์เนาะ สิดีใจเนาะ ได้จักแสนกว่า
เต้นให้เบิ่งแหน่เขาว่า เต้นให้เบิ่งแหน่ คนจีน เป็นตาม่วนคักแท้น้องเค้กค่ะ
พ่อใหญ่เจ้าต้องเป็นหยังแล้วนี่ เอาขึ้นโลด ย่างบ่ไหว ให้เราลงนี่บ่
อะไรนะ เป๊ปซี่ ชื่อหรือว่าท่า เซลฟี่เหรอ เออ เซลฟี่ บุญหยังครับ บุญหยังวะ บุญหยัง บุญบ้านค่ะ
โรงเรียนนะครับ
อย่าไปลัดถ่ายอะ
ไปที่หมู่ 4 นะครับ
แม่นค่ะ พ่อลั่นอยู่บ้าน
ขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่
ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อค่ะ
ที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับ มาร่วมรับชม
เฮ็ดได้อยู่ เก่งเฮ็ดได้บ่ได้ บ่ฮู้นำเรา
คือบอกรับปริญญา
กฐินนะครับ สามัคคี
เออ เดี๋ยวงานหน้า งานหน้า
ถ้าเมื่อไหร่สดเขาถึงจะไลฟ์สดได้นี่
โดยต้นกฐินนะ
ไปดูในช่องโปรตีน
พร้อมด้วยครอบครัวและก็ญาติๆ นะครับ ท่านได้เป็น
มัน
ต้นกฐินนะครับ ท่านได้ปักไว้นะครับที่วัดศรีบุญเมืองนะครับ ปีนี้นะครับ พวกเราก็ร่วมกันนะครับ ร่วมกันนะครับ ช่วยกันละไม้ละมือครับ การกฐินนะครับในงานนี้
บอก
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
32 คน
มีเวลาจำกัดนะครับ